สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำ random พลังงานนะคะ จริงๆอ่ะพอวันนี้เป็นวันไหว้อ่ะวันไหว้วันสันสคติจตุรถีนะคะ ที่วันนี้งวดนี้จะตรงกับวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 นั่นเองนะ จริงๆลี่อยากไปแบบทำ random เนาะเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับความรักลี่ว่า คนหลายคนอาจจะชอบในเรื่องของความรักความใจนะคะเนาะความรักความใจเดี๋ยวเราไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะเนาะยังไงก็ วันนี้ลี่เพิ่งไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศเสร็จนะเป็นวันที่ดีเป็นวันที่ขอพร แรงนะคะใครที่บอกเอ๊ะดูยังไงคุณลี่ก็เปิดปฏิทินนะคะดูว่าช่วงไหนเป็นขึ้นสีค่ำแรมสีค่ำวันนั้นแหละคือวันที่ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วเป็นวันที่ขอพรได้ดีได้แรงที่สุดนะคะโอเคเดี๋ยวยังไงขอพลังงานนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลี่ได้ทำการสักการะบูชานะคะ วันนี้ลี่ทานมังด้วยนะคือลี่จะทานมังก่อนที่ลี่จะทำพิธีไหว้เนาะก็ก่อนที่ลี่จะลงไปทานข้าวเนี่ยลี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานตรงนี้ก่อนเพื่อที่บางทีเวลาเราอ่านไพ่อะไรเงี้ย เส้นสัมผัสหรือการอ่านเนี่ยจะได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีกว่านะคะโอเค ขอพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะขอให้คลิปนี้ที่สิ่งที่ลี่อ่านไปขอให้ตรงกับคนที่เข้ามาดูแล้วก็เป็นไกด์ไลน์หรือแนวทางนะคะได้ดีที่สุดเนาะแต่ถ้าใครไม่ตรงก็ไม่ต้องไปเครียดหรือแบบรู้สึกแบบเอ๊ะยังไงคือมันเป็นพลังงานรวมนะคะทุกคน เนาะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะแบ่ง1/4เหมือนเดิมนะคะแล้ว ลี่จะอ่านนะคะจากไพ่ที่เปิดรีบมาเช็คพลังงานฝั่งคุณก่อนนะคะฝั่งคุณว่าพลังงานฝั่งคุณเนี่ยเป็นยังไง1เหรียญ พลังงาน1เหรียญลี่มองว่าตัวคุณเองอะ ทำไมลี่รู้สึกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยนะขอขยายนิดนึง กับอีก7ดาบ ไอ้5ดาบค่ะ คุณกำลังจีบใครอยู่หรือเปล่า มันเป็นพลังงานการแบบพยายามอะ พยายามจีบพยายามแบบยื่นให้แต่ ใจตอนเนี้ยมันรู้สึกว่าแบบ มันรู้สึกว่าเป็นท้อนิดนึงอะมันรู้สึกว่าอุปสรรคมันเยอะจังเลยอะอุปสรรคมันเยอะจังเลยอะมันมีความเป็นท้ออะ พลังงานฝั่งเขาล่ะ พลังงานฝั่งเขาขึ้นมาเป็นแบบ นิ่งนิ่งเงียบ ไม่พูดไม่จา ไม่สื่อสาร คิดอะไรก็ไม่พูดนะคะ เวลาเราสื่อสารไปเนี่ย มันอาจจะเป็นแชทหนักขวา ก็ได้นะ ทำไมล่ะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น แล้วพลังงานฝั่งคุณต่ออะ มาดูซิ ตัวคุณน่ะ เป็นคนชอบใครแล้วเป็นคนเปิดเผยมากเลยนะ คือจัดเมนขึ้นมาคือแบบ คนทั่วโลกต้องรับรู้ว่าคนคนนี้คือคนที่ฉันชอบ ฉันรักเธอ ฉันรัก เนาะ ขออีกหนึ่ง แต่ประเด็นคือฉันรักเขา แต่เขาไม่ได้รักฉันไง <laughs> ฉันรักเขา แต่เขาไม่ได้รักฉันไงแก <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะ ต่อมาคือยังไงต่อ พลังงานฝั่งเขาอ่ะ เรียกว่าตัวเขาเองอ่ะ คนคนนี้อาจจะมีคนของใจอยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะนะ หรือเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่กำลังให้ค่ากับการมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงในชีวิตอะค่ะ ขออีกหนึ่งใบแป๊บหนึ่ง ขยาย โอเค เป็นไปได้ว่าเขามีคนที่เขาชอบ หรือคนที่เขาค่อนข้างคลั่งไคล้ เรียกว่าคลั่งไคล้เลยดีกว่า เพราะไพ่ The Star บวกกับไพ่ Devil เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา ก็อาจจะเป็นไพ่ที่แบบ แบบ ชอบอะ ชอบคนนี้มากๆเลย อยากได้คนนี้เป็นแบบ เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ แล้วพลังงานฝั่งคุณล่ะ พลังงานฝั่งคุณอะ เอาจริงๆอะรู้นะ รู้อยู่แก่ใจนะว่าเขาอะมีคนชอบอยู่แล้วเนี่ย ไปแอบส่อง ไปสื่อโซเชียลเขาบางทีเอาแอคหลุมแอคปลอมไปส่องเขาอย่างเงี้ย ดูซิว่าเขาทำอะไร ดูซิว่าเขาทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ซึ่งแบบ เอาจริงๆอะคุณอะแสดงออกชัดเจนนะว่าคุณชอบเขา แล้วก็ยังมีการแอบส่องแอบสืบอีกว่าแล้วเขาไปยังไงต่อ เขาทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะ โอ้โห พลังงานคุณนี่สุดยอดเลยจริงๆนะคะ ถ้ามันใช่มันก็จะตรงเนาะ ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปนะคะ พลังงานฝั่งเขาเนี่ยรู้สึกว่า เขาอะมีความแบบ ขอขยายอีกนิดนึงจ้ะ ลี่รู้สึกว่า ทำไมเขารู้สึกเขาแบบไม่ค่อยไว้ใจคุณเท่าไหร่อ่ะ เขากลัวว่าเขากลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คุณอาจจะไปทำอย่างนี้กับใครหลายๆคนก็ได้นะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆอ่ะ เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบ เอ๊ะ ฉันกลัวว่าแบบถ้าฉันเปิดใจไปแล้วแบบฉันจะโดนหลอกหรือเปล่า แต่ว่าในความเป็นจริงคือตัวฉันก็มีช้อยของฉันอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย หน้าไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้ ไอ้สิ่งที่หยิบถ้วยขึ้นมาหาฉันน่ะ แบบเธอมาจริงหรือเธอมาเล่นๆ เธอมาหลอกหรือเธอมาจริงอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นพลังงานที่เขา คุณคิดอยู่ถามอยู่กับตัวเองนะ นะคะ ต่อมา พลังงานฝั่งคุณ โอ้ ตามง้องอนเขามากๆเลยนะ ต่อให้แบบเขาจะแบบทำให้ถ้วยมันล้มกี่ครั้ง คุณก็ไม่ย่อท้อ คุณก็ไม่แบบ ไม่ถอยนะ คุณเป็นคนสู้ไม่ถอยเหมือนกัน ลี่มองว่าพลังงานเนี้ยต่อให้เขาจะแบบทำถ้วยคุณล้มหลายครั้งอะ คุณก็แบบ ก็ไงอะ ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะ ต่อให้เขาจะปฏิเสธ ฉันก็จะวิ่งตามเธอ เข้าใจไหม ต่อให้ฉันจะเจ็บปวดแค่ไหน ฉันก็จะวิ่งตามเธอนะคะ ต่อให้เธอจะรู้สึกยังไงกับฉันก็ตาม ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์นะคะ no สน no care พลังงานฝั่งเขาขึ้นมาอะไร พลังงานฝั่งเขาขึ้นมาเนี่ย ตัวเขาเองเห็นเขาเงียบๆ เห็นเขาเงียบๆ เห็นเขาดูไม่ค่อยใส่ใจคุณนะ เอาจริงๆอะ ลึกๆแล้วอะ เขาส่องคุณนะ ส่องคุณหนักมาก เอาจริงๆ ยิ่งโลกโซเชียลคุณเนี่ย เขายิ่งดู เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่เกิดไพ่เจ็ดดาบขึ้นค่ะ เจ็ดดาบอะ เราอาจจะแบบมีพฤติกรรมที่แบบโอเค แบบดูเป็นคนแบบหลั่นล้า ดูเป็นคนที่ดูเป็นชอบเขาหรือแบบชัดเจนกับเขานะ แต่แบบ ในความเป็นจริงแล้วคือคนนี้ส่องเก่งมากนะคะ ส่องเก่งไม่พอคนคนนี้ยังมีแบบ เขาเรียกว่า มีเซนส์สัมผัสหรืออะไรบางอย่างที่แบบ เป็นคนที่แบบ เห็นไหมว่าเครื่องไม้เครื่องมือเขามีครบอะ เพราะฉะนั้นคนนี้เป็นคนฉลาดนะคะ ลี่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวคุณเองเนี่ยไปทำอะไรหรือพฤติกรรมอะไรทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ไว้ใจหรือเปล่าเนาะ มันเลยเกิดพลังงานนี้ขึ้นมาว่าฉันส่องแต่ฉันเห็นอะไรบางอย่างที่มันแบบค่อนข้างที่จะ เอ้ย มันดูแปลกๆนะ มันดูไม่ใช่นะ นะคะ ต่อมาพลังงานฝั่งคุณ อ๋อ ก็คุณแบบเป็นบุคลิกเจ้าเสน่ห์อะ เป็นบุคลิกเจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่แบบ เป็นคนมีเสน่ห์นะ ไพ่ใบนี้คือเป็นคนอะ เอาการเอางาน เก่งการเก่งงาน เวลาทำอะไรก็เอาจริงเอาจัง เป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คือมันเป็นคนบุคลิกแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าใคร เขาเรียกว่าอะไรเห็นไหม ใครก็อยากที่จะมายื่นถ้วยให้ แล้วลี่ก็ไม่รู้ว่าพลังงานเนี้ยตัวคุณเองอะมีพลังงานในเรื่องของแฟนเก่าอะกลับเข้ามาด้วยหรือเปล่านะคะ เป็นไปได้หวังใจว่าเป็นไปได้ว่าคุณน่ะอาจจะมีเสน่ห์แล้วก็ตัวคุณน่ะโสดน่ะ ใช่ แต่ว่ามันมีพลังงานของแฟนเก่าหรือคนเก่าของคุณน่ะกลับมาด้วยนะ ตัวเขาเองเลยขึ้นมาเจ็ดดาบด้วยไง แล้วก็ขึ้นมาว่าแบบส่องหนักส่องเก่งนะคะ ส่องแล้วก็คิด นะคะ ตัวเขาเนี่ยขึ้นมาเขารู้ว่าคุณชอบเขาชอบเขามากๆเลยนะคะ แต่ด้วยพลังงานที่มันแบบมีความหวาดระแวงไม่ไว้ใจอ่ะ มันขึ้นมาแล้วก็บวกกับตัวเขาเองก็มีคนในใจของเขาอยู่แล้วอะค่ะ มันก็เลยขึ้นมาเป็นพลังงานแบบนี้ขึ้นมาเนาะขอขยายนิดนึง เนี่ยเขาก็รู้ว่าคุณอยากที่จะคุณชอบเขา แล้วคุณก็อยากจะยื่นแบบความสัมพันธ์เนี้ยให้กับเขานะ แล้วยังไงต่อขอดูหน่อย เนี่ย เปิดมาก็เจออีกคือชอบ ชอบมาก ชอบมาก ชอบมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ลี่ก็แค่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนคิดเยอะเหมือนกันไงเป็นคนคิดเยอะเหมือนกัน คือแบบก็รู้อยู่ว่าเนี่ยเราชอบคนนี้เราไม่ได้ชอบแฟนเก่าแล้วเราก็ไม่ได้ให้ท่าแฟนเก่าด้วยซ้ำแต่ทำไมยังไม่รับรักเราอีกนะคะเดี๋ยวต้องไปดูพลังงานนะคะอ่ะนี่ของฝั่งคุณบ้าง ฝั่งคุณเนี่ยพอลี่มองว่า ขอขยายอีกนิดนึงค่ะ ขอขยายอีก มันก็เป็นพลังงานที่คุณพยายามมาประมาณหนึ่งแหละ พอคนเรามันพยายามมา เขาเรียก <laughs> ลิ้นพันกัน พอคนเราอ่ะพยายามมาประมาณหนึ่งแล้วอ่ะ แล้วมันแบบไม่สำเร็จ มันรู้สึกว่าสื่อสารไปแล้วเขาก็แบบไม่ได้รับอ่ะ ตัวคุณก็อาจจะแบบ งั้นพอแล้วดีกว่า งั้นฉันอยู่ในที่ที่ของฉันก็ได้ ฉันแบบไม่ไปวิ่งไล่ตามแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ขอขยายอีกค่ะ เนี่ยเพราะตัวคุณรู้คุณค่าของตัวคุณเองเนาะว่าสุดท้ายแล้วอะตัวคุณมีดีจริงๆ เพราะว่าลี่มองจากหน้าไพ่อะตัวคุณ มีของอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัว คำว่ามีของในที่นี้ไม่ใช่ แบบคุณใส่หรืออะไรไม่ใช่นะ คือแต่ว่ามันเป็นลักษณะของแบบ การความเก่งกาจเรื่องบางเรื่องของคุณที่คุณมีลักษณะของความเฉพาะด้านอะคุณมีความเก่งตรงนั้นมากๆ ซึ่งคนให้ความยอมรับคุณด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ให้ความยอมรับ ลี่ขออ่านประมาณนี้นะ ซึ่งแล้วตอนจบอะของเขาขึ้นยังไง ของเขาขึ้นยังไง สเตน โอ้ย ลี่มองว่า ไพ่ตอนจบอะ คุณน่ะ เอาเขาอยู่หมัดนะ คือตัวเขาอะรู้สึกว่าคุณน่ะตั้งกำแพงกับเขาและ จะไม่สนใจเขาแล้ว จะรู้สึกว่าจะทิ้งเขาไปแล้วอะ นะ จะทิ้งเขาไปแล้ว ลี่มองว่าตัวเขาเองอะค่ะ จะโดนคนที่เขาอะไปชอบอะทำอะไรให้เจ็บแล้วรู้สึก กลับกลายเป็นว่าเขาอะจะมาเห็นพลังงานของคุณนะคะ ที่เป็น10ถ้วยแล้วมีความสุขอะที่เคยมอบให้เขาอะ ด้วยนะ คือมันเกิดการอย่างนี้ค่ะ สมมุติว่า คนฝั่งตรงข้ามคุณน่ะไปชอบคนคนนั้นแล้วก็แบบไปโดนสลัดรักมา แล้วในขณะเดียวกันคุณก็สลัดรักเขาเหมือนกัน กลายเป็นว่าเขาเพิ่งมาเห็นความสำคัญของคุณน่ะ ในตอนที่แบบ คนของเขาอ่ะแบบทำกับเขาให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไร ทำอย่างเจ็บแสบแล้วมันสาแก่ใจอ่ะ จะพูดยังไงดี มันเป็นอย่างนั้นนะพลังงานอ่ะนะ กลายเป็นว่ามาเห็นคุณค่าสิ่งที่แบบถ้วยเนี่ย 10 ถ้วยที่คุณเคยมอบให้เขาอ่ะ มานั่งคิด มานั่งแบบ วันนั้นมันก็ดีนะ ตอนนั้นมันก็ดีนะ ทำไมเราถึงคิดอย่างนั้น ทำไมเราต้องคิดเยอะด้วย งั้นลี่ขอเปิดบทสรุปนะคะ อีกนิดนึงเนาะ เพราะลี่รู้สึกว่ามันค้างคายังไงไม่รู้อะ มันเหมือนกับตัวคุณก็แบบ ไม่เอา ไม่ให้โอกาสเขา แล้วก็ ตัวเขาก็รู้สึกว่าเขากลับมาคิดถึงในเรื่องของแบบ สิ่งที่คุณมอบให้เขาเนาะ ไปเจอแบบคนที่แบบเขาทำแบบ เจ็บแสบใส่กลับมาหานะคะ ขอ3ใบเลยแล้วกัน พลังงานฝั่ง เขา อ๋อ Wheel of Fortune ขึ้นมา ชะตามันจะเปลี่ยนนะคะ ชะตามันจะเปลี่ยนนิดหนึ่ง เขาจะกลับมาแบบทำตัวแบบ เป็นคนโสดนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนใหม่หมดเลยอะ จากคนที่แบบบล็อกจิตบล็อกใจเรา แล้วก็ไม่ให้โอกาสเราใช่ปะ เอาใหม่ พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะให้โอกาส พร้อมที่จะแบบ เป็น9ถ้วยอะ คนที่แบบ กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง แล้วตอนนี้คือดวง Wheel of Fortune มันขึ้นมาไง ชะตามันจะเปลี่ยนไปแบบในทิศทางที่ดี ก็คือแบบว่าคุณกับเขาอ่ะจะแบบ set zero ใหม่ คือศูนย์ใหม่ เริ่มต้นใหม่นะ คุณก็ อ่ะ แหม พอพลังงานขึ้นอย่างนี้เรียกว่าคุณก็มีการเปิดโอกาสแหละ ก็ลองดูนะคะ ยังไงก็ลองดู แล้วถ้ายังไงถ้าใช่ก็มากระซิบบอกกันด้วยว่าใช่หรือเปล่า คือถ้าถามลี่นะ พลังงานนี้มันจะยาวนานนิดนึง ตัวเขาเองเนี่ย มันมีพลังงานของทั้ง9ไม้เท้าขึ้นมา 9 อย่าง กว่าจะมารู้ กว่าจะมายังไง กว่าจะรู้สึกตัว กว่าจะอะไรอย่างเงี้ย ก็9สัปดาห์หลังจากที่ดูคลิปนี้ กว่าที่จะแบบเริ่มรู้สึกว่าเปลี่ยนตัวเองได้ หรือรู้สึกตระหนักคิดได้เนี่ย ก็อาจจะ9เดือนนะคะ 9เดือน 9สัปดาห์ 9 เดือน โดยประมาณนะคะ ที่มันจะสามารถที่จะ เริ่มความสัมพันธ์นี้ได้อีกครั้งหนึ่ง คุณกับเขานะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูค่ะว่าเป็นยังไง ใครที่รู้สึกว่า มันใช่มากเลย แม่หมอก็เมนมาบอกกันหน่อย แต่ว่าถ้าไม่ตรงก็คืออาจจะไม่ใช่ของเรานะคะ ทุกคนก็อย่าไปเครียดคิดมากอะไรนะคะ เนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแต่แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ มาเจอกันในคลิปต่อต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนี่สำคัญมากๆ เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจให้ลี่ได้มีแรงในการทำคลิปในทุกๆวันให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ วันนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ โอมสิคเนชายนมหาได้นะคะ ใครที่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศเนาะ แล้วก็พระแม่ลักษมีขอพรกันไปค่ะทุกคน วันนี้เราจัดวิธีไหว้นะคะ วันดีๆนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะลงคลิปภายในวันนี้น่าจะทันแล้วนะคะ ยังไงก็ขอพรกันไป โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน วันนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ขอให้เจอแต่เรื่องที่ทำให้ใจฟู เรื่องดีๆนะคะ